สวัสดีค่ะ คิดสนุกกับครูนกบินนะคะ วันนี้ครูนกก็นำเกมมาให้เด็กๆลองทายนะคะ ชื่อเกมว่า 10 วิพิชิตภาพนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทาย เพื่อดูว่าใครมีความจำที่แม่นยำนะคะ มาร่วมสนุกไปเลยค่ะ เกมนี้จะมีเวลาให้ 10 วินาทีนะคะ เพื่อทดสอบความแม่นยำในเรื่องทายภาพ ภาพไหนที่มีความแตกต่าง ค่ะ อันนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนทายถูกต้องหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่แตกต่างนะคะ ถ้าใครทายได้ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่2กันเลยค่ะ ภาพที่2ก็มีเวลาให้ 10 วินาทีนะคะ ซึ่งจะมีเวลาเดินนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพให้ดีๆ ถ้าใครสังเกตได้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆที่สามารถตรวจสอบความแม่นยำของตัวเองได้ ไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ คุณครูมีเวลาให้ 10 วินาทีนะคะ เด็กๆสามารถที่จะสังเกตภาพภาพไหนที่มีความแตกต่าง เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทั้ง3ข้อนี้ ถ้าใครถูกหมดเลยนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลย ก็รับไปเลยนะคะ 3 ข้อ 10 คะแนนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็นำเกมถ่ายภาพมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ